สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หนูจะมาพูดถึงแป้งตลับที่ ไม่แพงมากและ ราคาสบายกระเป๋าที่แม่หนูหาซื้อมาจากในแคตตาล็อก Friday นะคะ ก็คือจะเป็นแป้ง BB Powder นะคะ ที่มี SPF 35 นะคะ PA บวกบวกบวกตัวนี้นะคะ เขาก็จะเป็นแป้งที่เรียกว่าแป้ง Cosmo นะคะ Cosmo ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็เป็น Cosmo BB ตัวนี้นะคะ ที่เขาบอกว่ามันควบคุมความมันได้นานถึง 18 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ของเขาก็ เป็นสูตรน้ำมันม้านะคะ ที่ไม่เยิ้มระหว่างวัน แล้วก็ทำให้ผิวเรียบเนียน แล้วก็ปกป้องริ้วรอยนะคะ ปกป้องริ้วรอยบนใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเรียบเนียนใสนะคะ ตัวนี้ นะราคาก็ไม่แพงมากสบายกระเป๋านะคะ แม่หนูก็ซื้อมาจากในแคตตาล็อก Friday ในราคาแค่ 79 บาท เราลองมาดูว่าแป้งถูกและดีก็ยังมีอยู่นะคะ แม่หนูก็เลยมารีวิวให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปตลับของตัว Cosmo ตัวนี้กันดูนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็สวยเหมือนเป็นม้าเจ้าหญิงอะไรแบบนี้ค่ะ ตลับสีชมพู คือตัวตลับของเขาก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ ควบคุมความมันได้ถึง 18 ชั่วโมง เราก็ลองมาดูเนื้อแป้งของเขาก็จะเป็นเนื้อแป้งที่ มีกระจก ใสเลยนะคะ แล้วก็เนื้อแป้งของเขาเนี่ย จะบรรจุไว้ 16 กรัมนะคะ 16 กรัม แล้วก็มันจะมี 2 สี 2 สีก็คือมีเบอร์ 1 และเบอร์ 2 ทีนี้แม่หนูอ่ะเขาเป็นคนผิว 2 สี แม่หนูก็เลยเลือกเบอร์ 2 มา ตัวแป้งพับตัวพับของเขาเนี่ยค่ะ จะนุ่มๆหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวแม่หนูก็จะทาลงไปที่หน้าให้ดูนะคะ ตัวนี้มันจะมีกลิ่นหอมนุ่มๆนะคะ อันนี้ ของเขาแป้งของเขาก็จะเป็นตลับแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หนูลองทาให้ดูที่หน้านะคะ อันนี้มันก็จะมีพลาสติกคลุมอยู่ แล้วเราก็ลองทาลงไปที่หน้า ก็แต้มลงไป มันจะปกปิดริ้วรอยแล้วก็ควบคุมความมันนะคะ มันก็เรียบเนียนอยู่นะคะ แล้วก็ทาไปที่คอเพื่อให้หน้ากับคอเราไม่ไอ้นี่กันมากนะคะ เนี่ยคืออันนี้แม่หนูก็จะทา ซีกนี้นะคะ เนี่ยอันนี้ยังไม่ได้ทา เดี๋ยวแม่หนูลองทาให้ดูทั้งหน้าเลยนะคะ เราก็กดลงไปที่ใบหน้าของเรานะคะ ตรงไหนที่เราเป็นแบบว่าเหมือนมีรอย ดำๆเล็กๆน้อยๆ เราก็กดลงไปให้มันปิด เขาบอกว่าปกป้องริ้วรอยได้เรียบเนียนนะคะ ก็หน้าก็ไม่วอกมากก็เราก็เลือกตามสีของหน้านะคะ ก็ควบคุมแล้วมันก็ทำให้หน้าเราแบบ เนี่ยค่ะมันก็โอเคอยู่นะคะ คือเรียบเนียนอยู่นะคะ ก็ลองไปหาซื้อใช้ดูกันนะคะวันนี้แม่หนูก็ คิดว่ามันเป็น ราคาไม่แพงมากแล้วมันก็มีขายในแคตตาล็อกไฟดีมันก็ไม่ได้ราคาแบบท้องตลาดมากมายแม่หนูเห็นว่ามันควบคุมความมันได้บางคนจะออกแดดอะไรแบบนี้ค่ะราคาที่ไม่แพงมากและสบายกระเป๋านะคะบางคนก็ไม่กล้าซื้อมาใช้อะไรเงี้ยแม่หนูก็เลยมารีวิวให้ดูว่ามันก็ใช้ได้ก็ไม่ได้แพ้อะไรมากมายนะคะแม่หนูก็เลยว่า แป้งราคาที่มันไม่แพงมากแล้วมันก็สบายกระเป๋าแล้วก็ใช้ได้ติดหน้าแล้วก็ปกป้อง แสงแดดได้ด้วยนะคะแล้วก็ทำให้เรียบเนียนนะคะแล้วก็ เป็นเนื้อแป้งที่ละเอียดด้วยนะคะแล้วก็ควบคุมความมันนะคะ ราคาสบายกระเป๋าแบบนี้ถ้าทุกคนอยากลองใช้ดูก็ลองไปหาซื้อที่ในแคตตาล็อกไฟดีนะคะลองดูเพราะว่าแม่หนูซื้อมาในแคตตาล็อกไฟดีก็ลองมาใช้ดูก็โอเคก็เลยมารีวิวให้ดูนะคะวันนี้แม่หนูก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะเนี่ยค่ะแป้งตลับมันก็ราคาก็โอเคอยู่นะคะนี่ สวยนะคะตลับของเขาก็โอเคอยู่นะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หนูด้วยนะคะขอขอบคุณค่ะ